หวัดตรังค่ะ
จากต้นไม้ที่ปลูกเอาไว้ ต้นหนึ่ง ผ่านมาถึงช่วงเวลาที่เปลี่ยนแปลงไป เจ้าเติบโตแผ่ขยายกิ่งก้านกกใบ ปกคลุมใจผู้คนอาศัย ใต้ ร่มเงา คือต้นไม้ของการศึกษา ใน อดีต ให้ชีวิตผู้คนมากมายผ่านเรื่องราวกศน.จากนี้กลายเป็นเพียงเรื่องเล่า ยิ่งเติบโตยิ่งแผ่ร่มเงา ให้ กว้างไกล กรม ส่งเสริมการเรียนรู้ จะยืนอยู่เคียงคู่สังคมไทย สกรคือชื่อย่อที่กำหนดใหม่ ชื่อเปลี่ยนไปแต่หัวใจ ไม่เคยเปลี่ยนแปลงจะคอยสร้างการศึกษาเหมือนคราอดีต การเรียนรู้ตลอดชีวิต คอยเสริมแรง พัฒนาสังคมให้เข้มแข็ง จะรวมแรงรวมพลังตลอดกาล สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ จังหวัดตรังจะอยู่คู่คนตรัง คอยส่งเสริมสนับสนุนเป นกำลัง เพื่อชาวตรังรักยังไม่เปลี่ยนแปลง จะคอยสร้างการศึกษาเหมือนคราอดีต การเรียนรู้ตลอดชีวิต คอยเสริมแรง พัฒนาสังคมให้เข้มแข็ง จะรวมแรงรวมพลังตลอดกาล สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ จังหวัดตรัง จะรวมแรงรวมพลังตลอดกาล จะรวมแรงรวมพลังตลอดกาล
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับรายการเพื่อนเรียนรู้ค่ะ ซึ่งจะพบกันอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ ทุกวันจันทร์ เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง คลื่นความถี่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ หรือ สวทตรัง คลื่นสร้างสรรค์สาระความรู้และบันเทิงเพื่อคนเมืองตรัง ดิฉันนางสาวสายทานทองรักนักวิชาการศึกษา
และดิฉันนางสาวลลิตาศรีประสิทธิ์นักวิชาการศึกษาสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรังค่ะและในวันนี้นะคะเราสองคนรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะท่านผู้ฟังนะคะสามารถรับฟังรายการนะคะได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะนั่นก็คือช่องทางออนไลน์ค่ะโดยไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ตรังเรดิโอ ดอท เน็ต นะคะซึ่งท่านสามารถรับฟังรายการเพื่อนเรียนรู้นะคะโดยสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรังนะคะและรายการอื่นๆของทางสถานีแห่งนี้นะคะในรูปแบบเรียลไทม์และสามารถรับชมรับฟังย้อนหลังนะคะได้ที่ YouTube Channel สวทตรังได้เลยค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่ากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นสัปดาห์สุดท้ายนะคะของเดือนตุลาคม ที่รู้สึกว่าเดือนนี้ยาวนานนะคะ
ค่ะ
ยาวนานมากเลย เพราะว่าปิดภาคเรียนด้วยอะไรด้วยนะ เด็กนักศึกษานักเรียนเนี่ยก็ได้อยู่บ้านกัน ผู้ปกครองก็ได้ดูแลเต็มที่นะคะ แล้วก็ช่วงนี้เองก็ถือว่าอาจจะเป็นสัปดาห์ต้นๆเลยก็ได้ค่ะ ที่สถานศึกษาเนี่ยเริ่มเปิดภาคเรียนกันแล้วนะคะ ในช่วงนี้
ค่ะ ถือว่านะคะเป็นโค้งสุดท้ายของการรับสมัครนักศึกษานะคะของภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะของสกรนะคะทั้งสิบอำเภอนะคะในสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ของเรานั่นเองนะคะซึ่งในช่วงหน้านี้นะคะเราจะได้มาอธิบายนะคะถึงรูปแบบของการเรียนรู้ของสกรประจำจังหวัดตรังค่ะให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะคะสำหรับตอนนี้นะคะเราไปรับฟังบทเพลงเพราะๆจากทางรายการกันก่อนค่ะ
เธอไม่เคยจะรู้และไม่เคยเข้าใจ สิ่งที่ตัวฉันเองต้องทนเก็บไว้ภายใน ที่มันอยู่ในใจฉัน เธอไม่เคยจะเห็นและไม่เคยได้ยิน แต่ละหยดน้ำตาที่มันต้องไหลโรยริน น้องอยู่ในหัวใจ เพราะฉะนั้น รู้สึกกับเธอมากไป รู้สึกกับเธอทั้งใจ แต่ก็รู้เป็นไปไม่ได้ อยากเป็นคนนั้น คนที่เธอรักกันด้วยหัวใจ อยากเป็นคนนั้น คนที่เขาได้มีเธอข้างกาย อยากจะทำทุกทาง เพื่อให้เธอหันมองและสนใจ แต่ไม่รู้ต้องทำยังไง ไม่รู้ต้องทำแค่ไหน เธอจะรักกัน โอ้โอ้โอ้ โอ้
เธอต้องยอมต้องแพ้ต้องทำอย่างไร ที่จะทำให้เธอนั้นยอมเปิดใจ เพื่อรักคนอย่างฉัน เพราะฉะนั้น รู้สึกกับเธอมากไป รู้สึกกับเธอทั้งใจ แต่ก็รู้เป็นไปไม่ได้ อยากเป็นคนนั้น คนที่เธอรักกันด้วยหัวใจ อยากเป็นคนนั้น คนที่เขาได้มีเธอข้างกาย อยากจะทำทุกทางเพื่อให้เธอหันมองและสนใจ แต่ไม่รู้ต้องทำยังไง ไม่รู้ต้องทำแค่ไหน เธอจะรักกัน
เพราะฉะนั้น รู้สึกกับเธอมากไป
รู้สึกกับเธอทั้งใจ
แต่ก็
รู้เป็น ไปไม่ได้ อยากเป็นคนนั้นคนที่เธอรักกันด้วยหัวใจ อยากเป็นคนนั้นคนที่เขาได้มีเธอข้างกายอยากจะทำทุกทางเพื่อให้เธอหันมองและสนใจ
แต่ไม่รู้ต้องทำยังไง
ไม่รู้ต้องทำแค่ไหน เธอจะรักกัน อยากเป็นคนนั้น ที่เขาได้มีเธอแทนกัน อยากเป็นคนนั้น อยากเป็น คนที่เขาได้มีเธอแทนกัน
Happy Learn
ค่ะ ในช่วง Happy Learn ของเรานะคะ วันนี้เรามีรายละเอียดนะคะ ในการเรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะ กับสกรในระดับประถมนะคะ ม.ต้น และก็ม.ฝม.ปลายนะคะ มาอธิบายให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบและถึงรายละเอียดกันค่ะ สำหรับวิธีในการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นั้นนะคะ จะมีแนวทางในการจัดการเรียนรู้นะคะ ได้หลายรูปแบบนะคะ เช่น การเรียนรู้แบบพบกลุ่มค่ะ การเรียนรู้ด้วยตนเอง การเรียนรู้แบบทางไกลนะคะ การเรียนรู้แบบชั้นเรียน และการเรียนรู้แบบอื่นๆนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ เราจะเรียกว่าวิธีการเรียนรู้สกรค่ะ
ค่ะสำหรับวิธีการเรียนสกรของอำเภอนะคะก็จะเน้นการเรียนรู้แบบพบกลุ่มค่ะซึ่งจะเป็นวิธีการจัดการเรียนรู้นะคะที่กำหนดให้ผู้เรียนเนี่ยมาพบกันค่ะท่านผู้ฟังโดยมีคุณครูเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการให้เกิดกระบวนการกลุ่มเพื่อให้มีการอภิปรายแลกเปลี่ยนความรู้ ในวิชาบังคับนะคะเราก็จะมีเช่น คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษจากวิทยากรผู้ชำนาญการหรือบางครั้งนะคะในรายวิชาหลักๆเนี่ยเราอาจจะมีติวเตอร์นะคะที่มีชื่อเสียงนะคะหรือว่าได้รับความนิยมเนี่ยมาติวให้กับนักศึกษาของเราอีกด้วยค่ะ
ค่ะ นอกจากการเรียนเสริมแล้วนะคะ ก็ยังได้เติมเต็มความรู้นะคะ โดยการเรียนรู้จากสื่อนะคะ ประเภท ดี วี ดี นะคะ ของบริษัทต่างๆ สื่อที่กำลังมาแรงอีกหนึ่งสื่อนั่นก็คือรายการโทรทัศน์นะคะ เพื่อการศึกษานะคะ ติวเข้มเติมเต็มความรู้นะคะ ของสำนักงานและกรมส่งเสริมการเรียนรู้ทางสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาค่ะ กระทรวงศึกษาธิการนะคะ หรือที่รู้จักกันว่า อี ที วี นั่นเองค่ะ ซึ่งจะเป็นสื่อนะคะ ที่ช่วยส่งเสริมการเรียนรู้นะคะ ให้กับนักเรียนนักศึกษาทั้งในระบบและนอกระบบนะคะ ได้มีทางเลือกในการเรียนรู้ที่หลากหลายขึ้นนะคะ ซึ่งเราก็จะเชิญวิทยากรจากสถาบันชื่อดังต่างๆ มาติว แล้วก็ให้ความรู้กับนักศึกษาด้วยเช่นกันค่ะ
ค่ะนอกจาก ที่กล่าวไปนะคะก็จะมีวิธีการเรียนอื่นๆอีกค่ะ เช่นการเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะ เป็นวิธีการจัดการเรียนรู้ที่ให้ผู้เรียนเนี่ยกำหนดแผนการเรียนรู้ของตนเองตามรายวิชาที่นักศึกษาเนี่ยได้ลงทะเบียนไว้ค่ะ โดยมีครูเนี่ยเป็นที่ปรึกษาและให้คำแนะนำนะคะ ในการศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง จากภูมิปัญญา ผู้รู้ สื่อ หรือว่าการเรียนรู้แบบทางไกลค่ะ เป็นวิธีการจัดการเรียนรู้จากสื่อต่างๆนะคะ โดยผู้เรียนและคุณครูเนี่ยจะสื่อสารกันค่ะ ผ่านทางช่องทางอิเล็กทรอนิกส์เป็นส่วนใหญ่นะคะ หรือถ้ามีความจำเป็น ก็อาจจะมีการนัดพบระหว่างครูกับนักศึกษาเนี่ยเป็นครั้งคราวค่ะ การเรียนการเรียนรู้แบบนี้นะคะ จะเป็นการจัดการเรียนรู้ที่สถานศึกษาเนี่ยกำหนดรายวิชาด้วยค่ะ แล้วก็นอกจากจะผู้เรียนกำหนดเองนะคะ สถานศึกษาก็จะมีรูปแบบกำหนดให้ด้วยค่ะ ก็จะเรียนในชั้นเรียนนะคะ มีเวลาเรียน มีสถานที่ที่ชัดเจนค่ะ ซึ่งวิธีการจัดการเรียนรู้นี้นะคะ จะเหมาะสำหรับผู้เรียนที่มีเวลาเข้าชั้นเรียนค่ะ
ค่ะที่ได้ฟังไปแล้วนะข้างต้นนะคะท่านผู้ฟังนะคะก็จะได้รับทราบข้อมูลนะคะรูปแบบการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐานของเรากันแล้วนะคะว่าเรามีรูปแบบการเรียนที่หลากหลายนะคะทั้งการเรียนแบบพบกลุ่มนะคะการเรียนรู้จากการสอนเสริมค่ะเรียนรู้จากสื่อนะคะรวมไปถึงการเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะโดยมีครูสกรนะคะคอยให้คำปรึกษานะคะซึ่งหากท่านผู้ฟังท่านใดนะคะสนใจนะคะสามารถติดต่อสกรอำเภอใกล้บ้านของเราได้เลยค่ะ
ค่ะ ซึ่งสกรของเรานะคะ ก็ได้ดำเนินการค่ะ ภายใต้ภารกิจการบริหารจัดการศึกษาใน สาม รูปแบบนะคะ ท่านผู้ฟัง ก็คือ หนึ่ง เลย เราก็จะจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะ สอง นะคะ จัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง สาม เลยค่ะ การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับนะคะ อันนี้เราก็จะเป็นการเรียนระดับชั้นประถม มัธยมต้น แล้วก็มัธยมศึกษาตอนปลายค่ะโดยทางสำนักงานของเรานะคะ ยังคงยึดมั่นค่ะ ในพันธกิจที่สำคัญของหน่วยงาน คือการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาของประชาชนชาวไทย นอกจากนี้เรายังมุ่งมั่นค่ะ ในการสร้างความร่วมมือกับองค์กรอื่นๆ เช่นหน่วยงานอาชีวศึกษา หรือหน่วยงานระดับอุดมศึกษา เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนของเราได้รับการศึกษาต่อเนื่องในระดับสูงสุดที่ผู้เรียนนั้นมีศักยภาพนั่นเองค่ะ ท่านผู้ฟัง ค่ะ ได้ฟังแล้วช่วงนี้ก็ถือเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ของการสมัครเรียนสกรค่ะ ท่านผู้ฟังท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่สกรระดับอำเภอใกล้บ้านท่านได้เลยค่ะ เดี๋ยวก่อนจะพบกันในช่วงต่อไปนะคะ เราไปรับฟังบทเพลงเพราะๆจากทางรายการกันก่อนค่ะ
เราเคยเกลียดกัน น เมื่อตอนเราเป็นนักเรียนและยังเคยมีเรื่องกันไว้ เราเคยโกรธกัน เมื่อเจอกันในชั้นเรียน ไม่เคยยอมฟังผู้ใด ไม่เคยยอมให้กันชอบทะเลาะมีเรื่องกันทุกที จะเป็นไงก็ช่างมันแต่จะให้ยอมแพ้เป็นไม่มี พอเราเติบโต กลับเปลี่ยนแปลงความคิดเดิมและเราลืมที่ทำกันไว้ ทำความเข้าใจ ไม่ให้ใครมาซ้ำเติม จูงมือพากันก้าวไป หนักใจเราช่วยกันหากปัญหามีอยู่เราไม่กลัว หากว่าเราจะช่วยกันไม่มีวันความหวังจะมืดมัว เพื่อนไม่เคยไม่เคยทิ้งกัน ไม่ว่าความฝันนั้นจะไกลสักเท่าไหร จะหกล้มสมสารเมื่อใด เพื่อนจะปลอบใจ ไม่มีคน ที่จะรู้ใจ ไม่มีใครรักและตามใจเหมือนเพื่อนเก่า จะทำไงตามใจแต่เรา เพื่อนเรารักจริง จะมีกี่ค ที่จะเคยมีเพื่อนดี และให้เราทำตามความฝัน จะมีกี่คนที่เต็มใจจะร่วมทางและเข้าใจในความสำคัญ ยิ่งที่ยิ่งผูกพันเพื่อนเท่านั้นจะอยู่กันเรื่อยไป เพื่อนเป็นไงก็เป็นกันกอดคอกันเอาไว้จนวันตาย เพื่อนไม่เคยไม่เคยทิ้งกัน ไม่ว่าความฝันนั้นจะไกลสักเท่าไหร จะหกล้มสมสารเมื่อใด เพื่อนจะปลอบใจ ไม่มีคน ที่จะรู้ใจ ไม่มีใครรักและตามใจเหมือนเพื่อนเก่า จะทำไง ตามใจแต่เรา เพื่อนเราเข้าใจ จะทำไง ตามใจแต่เรา เพื่อนเรารักจริง
Happy Land
ค่ะสำหรับในช่วง Happy Land นะคะของเราในช่วงนี้นะคะเรามีข่าวของกรมส่งเสริมการเรียนรู้นะคะโดยหัวข้อนั้นก็คือกรมส่งเสริมการเรียนรู้พร้อมเดินหน้าจัดสอบเทียบวัดระดับความรู้การศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะโดยจะนำร่องณศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ประจำอำเภอเมืองนะคะในทุกแห่งทั่วประเทศค่ะ
ค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะ นายธนากรดอนเหนือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เนี่ยกล่าวถึงการนำระบบการสอบเทียบวัดระดับความรู้การศึกษาขั้นพื้นฐานกลับมาใช้อีกครั้งค่ะ ว่าเป็นการจัดการศึกษาตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการค่ะ ในเรื่องการพัฒนาระบบการศึกษาที่ยืดหยุ่นทั้งในระบบนอกระบบตามอัธยาศัยและการเรียนรู้ตลอดชีวิต ลดความเหลื่อมล้ำด้านการศึกษาซึ่งกรมส่งเสริมการเรียนรู้จะดำเนินการจัดการสอบเทียบวัดระดับความรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน ทั้งการทำหลักสูตร การพัฒนาโปรแกรมรองรับการสอบเทียบออนไลน์ และการจัดทำข้อสอบที่ได้มาตรฐาน ที่ผ่านการรับรองจากสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือว่าสสวทนะคะ โดยยึดตามมาตรฐานการเรียนรู้ที่กำหนดไว้ในหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพั ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ สทศ จะเป็นผู้ดำเนินการจัดทำข้อสอบ จัดสอบด้วยระบบดิจิทัล และตรวจกระดาษคำตอบเพื่อให้การดำเนินการจัดการสอบมีความโปร่งใสค่ะ มีมาตรฐาน แล้วก็สามารถเปิดให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยที่พ้นจากระบบการศึกษาไปแล้ว สามารถมาสอบเทียบเพื่อนำวุฒิการศึกษาที่ได้เนี่ยไปใช้ในการสมัครงาน ทั้งนี้นะคะจะดำเนินการนำร่องเนี่ยณศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ประจำอำเภอเมืองทุกแห่งทั่วประเทศค่ะ และศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับเขตคลองเตยกรุงเทพมหานครเนี่ยจะเริ่มในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ
ค่ะนายธนกรดอนเหนือนะคะยังกล่าวอีกว่าการจัดสอบเทียบระดับดังกล่าวนะคะจะแบ่งระดับการศึกษาประเภทพื้นฐานนะคะทั้งระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาตอนต้นนะคะรวมทั้งมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะประเภทพื้นฐานและเพิ่มเติมนะคะโดยเฉพาะในรายวิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์นะคะนอกจากนี้นะคะยังกำหนดขอบข่ายเนื้อหาการสอบทั้งการประเมินความรู้ทักษะและเจตคตินะคะการประเมินการอ่านการคิดวิเคราะห์และเขียนค่ะตามมาตรฐานการเรียนรู้ของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ
ค่ะ คุณผู้ฟังก็คงจะเข้าใจรายละเอียดในการเรียนมากขึ้นนะคะ ว่าเราเนี่ย จัดการศึกษาเพื่ออะไรนะคะ ให้กับทุกเพศทุกวัยไม่มีการจำกัดการศึกษาเลยค่ะ ความรู้ด้านทักษะก็จะมีด้านการประกอบอาชีพด้วยนะคะ นอกจากจะเป็นด้านการศึกษาแบบขั้นพื้นฐานแล้วนะคะ โดยเราเนี่ยจะจัดการศึกษาที่มีความยืดหยุ่น มีการกำหนดจุดมุ่งหมายรูปแบบวิธีการจัดการศึกษาระยะเวลาของการศึกษา มีการวัดผลและประเมินผล ซึ่งเงื่อนไขการสำเร็จการศึกษาเนี่ย โดยเนื้อหาและหลักสูตรค่ะ จะต้องมีความเหมาะสมสอดคล้องกันนะคะ และขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้เรียนแต่ละคนค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพบกับช่วง Happy Love ค่ะ
ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม ผลิดอกสีแดงน่าชวนชม ล้อแมลงมาดมทั่วทั้ง ป่า บุษบาตาคมไว้ผมยาว เริ่มโตเต็มสาวเบ้าไม่ปอง ใครใครก็อยากจะลิ้มลอง บุษบาสวดทรงสวยเกินใคร ให้เขาแดดให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส้มหรือไทยเขาได้ฟัดเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวมั้งไหมพอเขาชื่นพอเขาชมเธออย่าไปลงงมงายที่เขาแล้งว่ารักแค่คารมคมคายเขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอโรไม้ เป็นดังดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม ผลิดอกสีแดงน่าชวนชมล้อแมลงมาดมทั่วทั้งป่า
Happy Love
ค่ะ กลับมาพบกับช่วง Happy Love ของเรานะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มีข่าวประชาสัมพันธ์รายละเอียดการสมัครเรียนค่ะ ของนักศึกษานะคะ ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาฝากกันค่ะ โดยเรานะคะเริ่มสมัครตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมเลยนะคะ จนวันนี้อาทิตย์นี้จะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ เรารับสมัครถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ทั้งระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานประถม ม.ต้น และม.ปลายค่ะ ติดต่อได้ที่ สกร.อำเภอ และครูกศน.ตำบลใกล้บ้านท่านได้เลยนะคะ
ค่ะ อยากให้มาสมัครกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าสกลของเราเนี่ยให้โอกาสนะคะสำหรับทุกท่านนะคะที่ด้อยพลาดนะคะ แล้วก็ขาดโอกาสทางการศึกษาค่ะ ที่สำคัญเลยนั่นก็คือเรียนฟรีนะคะ อ่า สำหรับนักศึกษานะคะที่มีอายุนะคะต่ำกว่า สิบห้า ปีบริบูรณ์นะคะ และยังไม่จบการศึกษาภาคบังคับนั้นนะคะ สามารถเรียนสกรของเราได้นะคะ แต่ต้องมีหนังสือส่งตัวจากเขตพื้นที่การศึกษานะคะ เพื่อจัดการเรียนการสอนนะคะ ให้มีระยะเวลาเท่ากับเด็กในวัยเดียวกัน และต้องเรียนครบจำนวนหน่วยกิตตามโครงสร้างหลักสูตรของสกรเราค่ะ
นอกจากจะเรียนในระดับประถม ม.ต้น ม.ปลายแบบปกติแล้วนะคะ เรายังมีการเรียนแบบเทียบระดับการศึกษานั่นเองค่ะ โดยคุณสมบัติของผู้สมัครนะคะ จะต้องมีสัญชาติไทยค่ะ อายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ มีพื้นฐานความรู้ในระดับการศึกษาที่ต่ำกว่า อ่า สาขานะคะ หรือว่าระดับชั้นที่จะเรียนค่ะ ไม่เป็นนักเรียนหรือนักศึกษานะคะ ที่ศึกษาอยู่ในระบบและนอกระบบนะคะ ต้องแยกออกมานะคะ ซึ่งจะเป็นการเทียบระดับการศึกษาค่ะ และต้องมีประสบการณ์และประกอบอาชีพการทำงานนะคะ ในเขตพื้นที่นั้นๆนะคะ ไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปีค่ะ โดยหลักสูตรของเรานะคะ จะเป็นหลักสูตร หก เดือน ค่าใช้จ่าย สามพัน บาท ถ้าเรียนแบบพื้นฐานเนี่ยเราจะเรียนฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ถ้าเทียบระดับการศึกษาก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สามพัน บาทค่ะ
ค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะก็เป็นช่วงท้ายรายการของเราแล้วนะคะคุณผู้ฟังนะคะสามารถที่จะติชมนะคะหรือพูดคุยกับเราได้นะคะโดยติดต่อมาที่ Facebook นะคะสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรังนะคะได้เลยค่ะในโอกาสนี้นะคะขอขอบคุณนะคะท่านผู้ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะที่ติดตามรายการนะคะขอขอบคุณสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะ
ค่ะและสำหรับรายการเราในวันนี้นะคะขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการณภาจิโรภาสค่ะผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรังที่สนับสนุนรายการของเรานะคะตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะเจอกันใหม่ค่ะวันจันทร์หน้ากับรายการเพื่อนเรียนรู้วันนี้ดิฉันนางสาวสายธารทองรัก
และดิฉันนางสาวลลิตาศรีประสิทธิ์ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
โจถึงน้องน้อยจอยถึงนังนังกศนตรังนั้นยังเฝ้ารอไม่ได้เรียนอย่าถอนใจท้อกลับมาเรียนต่อที่กศนตรัง ความหวังยังไม่สิ้นลงประชาชาติมั่นคงยืนยงวัฒนาคนไทยได้รับการศึกษากศนเคียงคู่ตลอดมาเรียนฟรีทุกวิชาไม่มีค่าเทอมส่งเสริมการรู้หนังสืองานการฝีมือหลักสูตรมากมายสอนวิธีการลดรายจ่ายเพิ่มช่องทางการสร้างรายได้โดยช่องทางออนไลน์ศูนย์ โอ โอ ซี ซี สอนให้มีทักษะชีวิตรู้ชอบถูกผิดไม่ยึดติดตำราส่งเสริมเรื่องการกีฬาควบคู่กับการศึกษาเสริมทักษะภาษาให้อาเซียนก้าวไกลผู้สูงวัยเราไม่ทอดทิ้งใส่ใจรักจริงไม่ทิ้งทอดใครร่วมชมรมแล้วจะสบายใจ